สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรซึ่งมันมีหลายๆเรื่องนะครับโอ้โหเรียกว่าไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกรณีกุนขแมร์หรือกรณีมวยไทยนะครับ <laughs> มีประเด็นกันแล้วก็ยังเป็นเรื่องของเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าอะไรต่างๆอย่างสงกรานต์เนี่ยก็เป็นประเด็นชุดนักเรียนไทยแหมเขมรก็จะเคลมนะครับพูดง่ายๆว่าอะไรที่เป็นของไทยเนี่ยเคลมทุกอย่างเรื่องโขนเรื่องนู่นเรื่องนี้แล้วก็มีประเด็นที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นแล้วก็ระอุเลยแล้วก็เขมรเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆคือเรื่องของชุดไทยนะครับ แน่นอนว่าทางฝั่งเขาตอนนี้ อาจจะมีความชื่นชอบชุดไทยจากละคร <laughs> ไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตหรือละครจากจักรวงวงอะไรต่างๆนานาใส่แล้วสวยนะครับใส่ไปใส่มาแล้วดูดีดูกว่าชุดของตัวเองก็ใส่แล้วก็เคลมซะอย่างนั้นแทนที่จะบอกว่าชุดนี้มาจากประเทศไทยนะเป็นชุดของไทยใส่โดยที่เคลมอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องคือจริงๆเนี่ยเขาก็มีชุดประจำชาติของเขาคือชุดซัมปอตซึ่งแน่นอนว่าถ้าเอาไปพัฒนาหรือเอาไปต่อยอดเนี่ยชุดซัมปอตก็สวยได้ผมเห็นบางคนเนี่ยเขาก็เอาชุดซัมปอตไปทำไปใส่ เอ ไอ แล้วมันก็ดูสวยขึ้นจริงๆนั่นแหละครับผมผมถึงก็ก็คือทางชาวไทยก็มองว่าคุณก็ไปไปพัฒนาชุดของคุณดีกว่าไหมยิ่งดีกว่าจะมาเคลมแล้วแน่นอนว่าครับแต่ละคนที่มาใส่เนี่ยไม่ธรรมดาเป็นระดับเซเลบริตี้บ้างเป็นนักการเมืองอย่างเมียของฮุนเซนก็ใส่นะครับโอ้โหเชื่อเลยแล้วก็ลูกชายของเขาแล้วก็ครอบครัวก็คือคุณมานิตเนี่ย เมียด้วยอะไรด้วยใส่กันแบบว่ากันเป็นล่ำเป็นสันเป็นกิจจลักษณะก็คือก็เปิดหน้าเคลมว่ากันง่ายๆนะครับแม้กระทั่งเวลาไปเที่ยวนครวัดเนี่ยตอนแรกก็ดูเหมือนห้ามว่าให้ใส่ชุดที่ถูกต้องนะเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดินกันแบบเดินกันนครวัดแล้วก็ใส่ชุดไทยกันสบายๆเลยแล้วก็คนนี้ครับที่ชื่นชอบชุดไทยเช่นกันคือเจ้าหญิงเจนน่านโรดม คือแน่นอนนะครับว่าเขาก็เคลมอย่างนี้แหละแล้วของไทยเนี่ยได้ข่าวนะครับว่าอาจจะมีการอ่าก็คือ ก็คือส่งเรื่องส่งเรื่องชุดไทยไปให้ยูเนสโกอะไรประมาณนี้นะครับไม่ทราบว่าจริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวก็ต้องลองดูว่าเราจะเอาชุดไทยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จเนี่ยก็เหมือนเป็นการจดลิขสิทธิ์ถ้าใครเลียนแบบเนี่ยก็รู้เลยแล้วก็ชุดไทยของเราเนี่ยก็คือมีที่มาที่ไปชัดเจนมีภาพประวัติศาสตร์แล้วก็มี มีหลักฐานอะไรนะครับคือจะจดทะเบียนกับยูเนสโกได้เนี่ยมันต้องมีอย่างอย่างชัดเจนด้วยอย่างสงกรานต์เนี่ยที่จดทะเบียนไปก็คือชัดเจนแต่ว่าทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชาก็ล้อเลียนนะครับว่าไม่เห็นมีแกะสลักที่มาที่ก็คือไม่มีพวก ลงศิลาจารึกหรือมีการบันทึกเป็นหลักฐานทางทางวรรณคดีหรืออะไรทางโบราณคดีว่าสงกรานต์มีมาตั้งแต่ตอนนี้ตอนนี้ในของไทยเลยนะเหมือนกับประมาณว่าเขาก็มองว่า ไทยในแอบอ้างแล้วก็มีการก็คือใส่ข้อมูลปลอมนะครับเป็นการโพสต์ภาพว่าสงกรานต์ของเขาของเราไม่มีที่มาส่วนสงกรานต์ของเขาเนี่ยมีที่มานะอะไรต่างๆทั้งทั้งที่ของเราเนี่ยมีหลักศิลาจารึกแล้วก็มีภาพหลักฐานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็ก็คือถ้าเกิดว่าใครไปอ่านข้อมูลของทางเขมรมันก็จะประมาณนี้แหละมันจะผิดเพี้ยนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยยูเนสโกเขาก็ไม่ทำให้ดังนั้นก็ต้อง ลำลึกไว้ต้องระลึกไว้เลยนะครับสำหรับทางฝั่งเขมรว่าถ้ามันไม่มีหลักฐานไม่มีการสืบทอดทางภูมิปัญญาว่ามีการส่งต่อกันมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นอะไรอย่างเงี้ยทางยูเนสโกเขาไม่จดให้อยู่แล้วแล้วสงกรานต์เนี่ยก็คือผ่านส่วนของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นโจรชนำทเมยก็ยังไม่เห็นว่าจะทำอะไรได้นะครับก็คือถ้าคิดจะส่งเนี่ยก็คงจะตกไปแล้วก็เรื่องชุดไทยเนี่ยของเราชัดเจนมากๆมีภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมมีแหล่งนะครับมีแหล่งผลิตชุดมีแหล่งทอผ้ามีอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วเขามาเคลมของเราทางชาวไทยก็เลยถามกลับไปนะครับว่าคุณคิดว่าการที่ทางคุณเนี่ยคิดว่าชุดไทยเนี่ยเป็นของตัวเองคุณมีแหล่งผลิตหรือเปล่ามีกระบวนการมีกรรมวิธีที่เห็นชัดเจนหรือเปล่า <laughs> ก็ไปถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าบ้านไหนหมู่บ้านไหนหรือแหล่งศิลปวัฒนธรรมที่ไหนเนี่ยที่ทำชุดไทยแล้วก็ มีกระบวนการตัดเย็บให้ดูไหมอะไรต่างๆนานาซึ่งพอทางเขมรเจออย่างนี้ก็ถึงกับเงียบกันเลยทีเดียวเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาสั่งมาจากเมืองไทยนะครับแล้วก็อาจจะมีแบบไปตัดเย็บแต่ว่ากระบวนการผลิตเขาก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับก็มันก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาสมมุติว่าถ้าเขมรกับไทยจะแข่งกันเรื่องเอาชุดไทยเนี่ยไปให้ยูเนสโกรองรับอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีแหล่งที่มามี มีพวกหลักศิลาจารึกอะไรต่างๆของเราเนี่ยมีชัดเจนนะครับแล้วก็มีแหล่งที่มาด้วยแล้วก็มีแหล่งที่ผลิตมีกระบวนการให้เห็นเป็นภาพเลยสามารถถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ให้ดูได้แต่ทางเขมรเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือถ้าพอไทยพูดเรื่องนี้ปุ๊บเขมรก็เงียบนะครับไม่สามารถทำอะไรได้ก็ก็คือมันก็เป็นอันตกไปเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็ยังเคลมกันไม่หยุด <laughs> ไทยก็ถามไม่หยุดเหมือนกันว่าแหล่งผลิตคุณอยู่ไหนกระบวนการเป็นยังไงถ่ายมาให้ดูหน่อยก็ยังเงียบกันอยู่นะครับเราเจอมุกนี้ไปนี่เขมรก็ถอยเหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ